เพราะเรามาถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เนาะอยากลุกเขาเรียกเสียมาเนาะ
ลมแรงๆเนี้ย
เออ
ตะเกียงมันจะล้มไหม
เออ
โอ้ยถ้ามันแรงก็ล้มหมดแล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดเนาะ
จะทำยังไงจะทำยังไงงั้นนะ
เอาเชือกมัดยึดติดไว้ไหม
เชือกต้องลุงพันธุ์ไปเอาเชือกมาบ้านเดี๋ยวไปช่วย
เชือกฟางดิ
เอ๊ะเชือกฟางลืมไปในห้องมีเก็บป่ะไม่รู้นะเนี่ย
ถ้าเรานอนหมดแล้วนะลมอะไรเราก็มิดจีรีได้เนาะ
ถ้าลืมไปแล้ว เออลุงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วยกันลุงพันธุ์
เพราะว่าลมแน่ๆ
ล้มแน่ๆแล้วนี่แม่
มัดเหรอ
มันน้ำมันมันเต็มอยู่ครับ
ลุง
มัดเต็มหรือเปล่า
มันแข็งหน่อยนะแต่ถ้าจะให้มันนิ่มมันต้องไปนึ่ง
ครับ
ที่บ้านมันต้องเอาไปนึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้นึ่งวะ
ทาง
บ่แล้วนึ่งแล้วก็ทุบๆๆให้มันแบน
ใช่ให้มันนิ่ม
มันจังแซ่บ
เขาต้องนึ่งด้วยเหรอ
เอาอันนั้นกล้วยปิ้งอันนั้นทุบๆ
นึ่ง
เออนั่นกล้วยปิ้งแล้วก็มาทุบ
อันนี้แหละตากนี่ก็ปิ้งตากนี่ก็ทุบให้มันนั่น
กล้วยตากทุบเหมือนกันบ่
แล้วมันเป็น
งามๆ
ไอ้ทุบมันรู้อยู่แต่มันเอาไปนึ่งเหรอ
เอาไม่เสียงแหบหยุดนะ
อะไรอะลุง
หายแล้วลุงโอ้โห
อะไรอะลุง
เสียงยังแหบ
ว่าลุงจะทำไมเสียง
<laughs> เสียงแหบแหบมานานแล้ว
เอ้ยเสียงเปลี่ยนกันเยอะนะนี่มีหลายคนเสียงเปลี่ยนนี่แม่เสียงหล่อกันเลยเนี่ย
มีมะม่วงกับมีแอปเปิ้ล
โอ้ยัง
ขอบคุณนะคะ FC
มาซื้อต่อ
อันนี้เชอรี่และอันนี้เชอรี่ ก็มันเค็มเดี๋ยวคุณลุงจิ้มเกลือมันก็ต้องเค็ม
ทำมาลดความพยายาม
นะ
มันไม่กินก็สมาง
อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ๋อ
ก็เลยถามว่าล้างมือหรือ
ค่ะ
คิดว่าพี่ลาวันทำ
เปล่า
อืม
กะว่าจะว่าเต็มที่เลยนะเออเฮ้อ
ไม่ได้ดูตอนเขามาเติม
ผิดตัว
เราก็กินเอากินเอา
เดี๋ยวผมตรวจสอบมึงดูแม่นอยู่บ่
แสดงว่าเป็นของแม่ดา
ไม่ได้ทาครีมทาแป้งติดมือ
คุณนวลสู้ๆคุณสุวดีสวัสดีทุก
ยังไม่ทาอะไรเลย
อ้าว
คนค่ะพี่
โอ้หอมหอม
เป็นของใครนะวันนั้นนะขนาดแกงผักหวานยังติดเลยนะ
ฮะอะไรนะ
เอาเครื่องสำอางนี่แหละ
เหรอ
เขามาจับนี่ติดเลย
แอปเปิ้ล
โอ้สวยทนสวยนานเนาะ
แล้วก็หอมหอมแบบเครื่องสำอางนั่นแหละ
แต่หวานนะเซอรี่นะหวาน
แล้วมันไม่
แต่สับปะรดเปรี้ยว
เหมือน
บางชิ้นก็ไม่มีกลิ่นไงบางชิ้นก็มีกลิ่นก็เลย
นี่มันมี
ให้มันหลายชิ้นเข้าหลายชิ้นเข้านะ
อะไรที่มันไม่ดีหันมามองนี่แป๊บเลย
ไม่รู้ว่าใครทำแล้วเนาะก็หลายคนจับวันนั้นเขา
ไม่ได้
อืม
ก็มีคนมาจับช่วย
แต่ ผลไม้เนี่ยค่อยเป็นคนปอกคนเดียว ยอมรับ
ดูที่ไม่ได้ทาแป้งแบบไอ้น้ำนั่นเหรอมันมีจริงๆนะ
อืม ยังไม่ได้ทา
<laughs> มันมีกลิ่นจริงๆนะ
ฮะ
ทานะมีจริงๆ
อะไรครับคราวนี้ไม่ครับ
ม่วนนี่ก็จะโพดแล้ว
อ้าวเขามาเอาเก้าอี้เขาคืน
<laughs> เราก็ไม่นั่งเราก็รู้ว่าเอาให้เขาก็เขาเป็นคนเอามา
จะไปมัดไหมเนี่ย
ไปก็รอให้ลุงพันธุ์หาเชือกอยู่
ไปแล้วคุณลุงไป
มาเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เพราะว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนไปแล้วลืมหมดไปแล้วอะไรอยู่ตรงไหนอะ
มาดูคุณลุงนะคะได้ยินแม่ดาบอกว่าลุงหล่อก็เลยมาดูค่ะแอนนวล
ศาลพระภูมิมีสอง ใหม่ด้วยใหญ่ด้วย
ก็หล่อจริงๆเนาะ
362ลุงพันธุ์หาเชือกมาเด้อ
<laughs> กรุณาช่วยกดไลค์ให้กำลังใจแม่เจ้ยด้วยจ้า
อยู่
แอดยู
ขอบคุณค่
ปู่ยศสอง
สวัสดี FC เข้ากล้อง
ะ
ขอบคุณนะคะแอดทันตะวัน
ต้นเล่า ปู่ปริจิตรสอง
โอ
เจ้ยนะคะหน้าตา
้ ของแม่ดา
คุณกรนคร
กบใครเนาะคุณเจ้ย
โอ
คุณจันทิมาสวัสดีสาวเราค่ะคุณสมฤดีขอบคุณแอดยูนะคะ
้ ของแม่เจ้ย ล้ำหน้าไปแต่คนดู
มีหนึ่ง
ขอบคุณ
คุณคำลองหนึ่ง
แก้วคุณค่ะขอบคุณนะคุณคำกร
อะไรนะ
คนดูไม่ล้ำหน้าแต่
เพราะว่าลมแน่ๆถ้าลมแรง
แต่พี่ FC
เวลามันล้ำหน้าแม่ดาไปเยอะแล้ว
สวยมากค่ะหวายยาวหวายเส้นสวยช่วยได้
เยอะที่ไหน 18 ของค่อยตั้งว่า 15 แล้วน่ะ
ยืนดูอยู่เมื่อกี้แล้วมือนั่นนะ
FC หนูอยาก
ย่ามันล่มก่อน
เมื่อกี้
รู้จะยัง
คน
คนละไป
ไงนะ
54คนหนูคนละหนูนะ
มันบอกไม่ถูก
โอ้ก็มาดูคุณลุงนี่แหละมันถึงได้ขึ้น
พูดภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้แอด
นะตอนนั้นเลย9 คน
ไม่ได้
ตอนโอ้โหร้อนมากเลยแอดอยู่นี่ร้อนจนพี่ไม่ออก
ลุงในกล้องเจ้าคือหล่อแท้
เอาลุงหล่อแล้วเหรอ
มาข้างนอกเลยพี่กลัวว่า
อะไรนะร้อนจนขี้ไม่ออก
เส้นโลก
อ่ะ
ฮะ
อะไรเมื่อกี้บอกว่าร้อนจนขี้ไม่ออก
ตัวจริงก็หล่อนะกล้องค่อยนะขี้เหร่ที่สุดนะกล้องค่อยนะ
โอ้ยมาดูกล้องค่อยสิ
ร้อนจนพี่ไม่ออกมา
อืม
เลื่อมเปี้ย
เออพี่
อ๋อ
เลย
ใกล้ๆสระอีโอ้โห
ผมได้ยินว่าร้อนจนพี่ไม่ออก
โอ้โห
ไม่ออก
อะไร
<laughs>
ร้อนจนท้องผูกเลยงั้นนะคิดไม่ออกอะ
ของแม่ดามันขาว ของแม่เจ้ยมันมีสีสันอยู่นี่ของแม่ดามันตัวขาว
เอาก็ยังบอกว่าลุงกลับกกอกแค่วันเดียวนะขาวจั๊วมาเลย
โอ้
เพราะมันอยู่ที่กล้องแม่ดาหน้าแม่ดาก็ยังขาวเลยโอ
อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นไม่ได้อะโอ้โห้
ถาม FC ดูก็ได้เนาะ
เจ้ย
FC ว่าลุงหล่อไหมนี่
วันนั้นน่ะพี่ดาวัน
ไปกกอกแค่วันเดียว
ฮะ
แม่ดาแต่งหน้ามานี่เราว่าอะไรนะทำไมหน้าไปทำอะไรมานี่มันถึงขาวไป
เออ เออไม่ได้ทาแป้งซะหน้าขาวโอ้
อ้าว ก็ขาวสว่างเจิดจ้า
ขาวจนลูกแม่ดายังบอกว่า ไปทำอะไรมาถึงทำแบบนี้มาไปลบไป เพราะมันขาวผิดมนุษย์
อันนี้กล้วยงอมใช่ไหมที่ทำ
จ้ะ
โอ
กล้วย้ที่
ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละ
กล้วยที่
ก็
วันนี้
เปลือกดำ
หยอกหยอกแม่
ก็เอามาอีกแห่ง
แล้วนะ
ดานะคะ FC
หนึ่งยังไม่ได้ปอก
กล้วยที่มันเปลือกดำแล้วนะ
เบิกดำแล้ว
อืม
ตากมันแห้งไวเพราะว่าแดดแรงคุณลุง
ขอบคุณนะคะคุณวรภาขอบคุณนะคะ
วันนี้ก็เอามาอีกเข่งหนึ่งยังไม่ได้ปอก
อ๋อแม่ออฟกกอกนะคะ
ทำขายได้นะ
นะ
แม่ถิน
อร่อยด้วยหวานหวาน
ดูสายชาร์จให้หน่อยบางทีมัน
แต่ความจริงอ่ะนึ่งก่อนตากมันจะแห้งไว
ตกแถวนั้น
ไม่
ถ้าอบไม่
จ้าโอ
แถวบ้านค่อยอ่ะ
อร่อยนะ
้
เขาทำนี่แล้วก็ค่อยนึ่ง
เดี๋ยวจะดูให้
ไม่ได้เอาให้
เหรอ
เห็นไหมคะแม่ดา
อืม
ตากแล้วค่อยไปนึ่งบ่
พี่ไปซื้ออะไรนะที่ใน
ใช่
ไปเลย
สายชาร์จแม่ออฟเขาบอ
เขียวๆที่ว่าตาก
ฮะ
กว่าให้ดูให้หน่อยบางทีมันตกแถวนั้น
เออแบบนั้นมาตาก
สายชาร์จบ่
อะไร
สายชาร์จแม่ออฟบอกว่าให้ดูให้หน่อย
อืม
บางทีมันตกแถวนั้นโอ้เดี๋ยวจะไปดูให้มันตกแถวไหนเนาะ
ดีขายได้เลย
แม่ออฟก็มานั่งอยู่ที่นี่เนาะ
แอนยู นะคุณลาดิส
เดี๋ยวจะไปดูให้นะคะแม่ออฟว่าแถวนี้ยังไม่
น้องจันที่รอบอกให้ลุงพัน
พี่
ไลฟ์สดด้วย
ทำให้ดีแล้ว
เห็น
นะคะ
ก็ใส่กล่องนะลุงเนาะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปหาดู
แพ็ค
ลุงพันนะเดินถือกล้องไปถือกล้อง
คุณนันทิสา
ขอบคุณเช่น
มา
พี่โอม
กันนะคะแม่ออฟเดี๋ยวไป
ไลฟ์หรือเปล่า
หล่อกว่า
ดูให้นะคะว่า
ไม่รู้อะไรขึ้นเหรอคะ
ลุง ฮะ FC
พี่แดงยายหนูรองวันนี้เน็ต
ขอบคุณค่ะคุณกานพร
คุณลุง
ผักหวานมาใส่ผักหวาน
นะคะขอบคุณค่ะแอดนวลสวัสดีค่ะแม่
เลยนะที่บ้านพี่เอ
ไม่เอา
ออฟ
เดี๋ยวเอามา
มาค่ะ
FC
สวัสดี
จะ
ปวด
ค่ะ
ซื้อมาบอก
เกี่ยวกับเส้นพิษนะ
คุณวรภาเขาเอาที่บ้านไร่
เก็บมาแต่เฮิร์นมั้ง
บริเวณ
ตอนเขากำลัง
ที่ปวด
แม่ท
เก็บอ่ะเขา
นั่นแหละ
ีนอ่านแม่ออฟหน่อย
ถ่ายกัน อยู่ในคลิป
เลย
อ่านแล้วค่ะแอดนวล
เขาเห็นลุงขับรถผ่านวืด
คุณรุจิ
โอ้ยกินถ้วยใหม่นะคุณลุง
นะคะพี่แตงขอบคุณค่ะ ทุกคนทักทายพูดคุยกันนะคะ
ถ้วยนั้นน่ะมันนัวมันไม่นัวเด้
แอดอาจจะอ่านบ้างข้ามบ้างแอดที่อย่า
FC บอกว่า
โกรธกันนะ
พี่โอมหล่อกว่าลุงอีกว่าสัน
น้องบอกว่าทานดึกแท้แอดนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณกนพรมาชัยคุณพนิดา
วันนี้ไม่ได้ออกมา
นะคะ FC พอตอสวัสดีค่ะคุณพนิดา
ช่วงไหนเนาะตั้งแต่
คุณภาษาอังกฤษ
แม่ออฟ
กี่โมงก็ไม่รู้ FC แอดก็ไปท
ไม่มีสายชาร์จเลย
อ้าว
ำไปซักผ้า
จ้าโอ้
แล้วก็ตากผ้าแล้วก็ ข้าวที่ว่าอมหมู
<laughs>
แล้วแม่ออฟจะมาเอาบ่
นั่นแหละแล้วก็
FC ทานตะวัน
เอามาให้พี่อ๋อแอดร้อนด้วย
น้ำมนต์ หล่อกว่าค่ะ
คือมันร้อนแหละมันร้อนมากแหละแต่ก็คิดว่าดีกว่ามาโดนไอแดดข้างนอก
อ้าว ไหนน้ำมนต์กับ น้ำมนต์น้องโอมคุณลุงใครหล่อกว่ากัน
กลัวเกี่ยวกับเส้นโลหิตนี่แหละเพราะว่าเป็นความดันสูงใช่ไหม
มันก็ต้องต้นฉบับสิเนาะ
โอ้คนละแบบ
เบิร์ดธงชัยเหรอ
จนมาดูทีนึงโอ้โห6
<laughs>
โมงเย็นทุ่มนึง
โอ้ย
ได้ยินเสียงพี่แอนนี่ไปรดน้ำบ้านแอชิด
ถ้าไปดูอะไรนะ
เปิดประตูไปบอกว่าไม่สบายเหรอ
เขาเรียกว่าพ่อพิมพ์หล่อก็ต้องหล่อสิ
เบิร์ดธงชัยนะไปดูอะไรนะ
เปล่าแอดบอกว่าก็ถามว่าคุณพันไปไหน
หนังไอ้นั่นน่ะ
หนังอะไร
แกบอก
ตอน
ข้าวแอดร้อนก็เลย
ระเบิดลงนะ
ข้าวก็กิ สวัสดี
หล่อไหม
โอ้คุณเอ็มวาย
คุณตันโยงคุณพร
เขาพูดล้อเล่นกันค่ะ
คุณจ้าลุงคนเก่ง
อืม
ล้มแน่
คุณนิกกี้
ลมแรงเข้าแรงเข้า
มาก จ้า
อืม
เออล้มแน่ๆเลยไป
หล่อมาก เลย
เขาเหลือ
พา
ไป
เหรอ
กันไป
เถอะ
เขาเหลือ
มัดตะเกียง เดี๋ยวมันจะล้มแล้วมันจะแตก
ไปเถอะ
ก็ลุงพันธุ์ไว้ไหนเนี่ย
อืม ลุงพันธุ์ไปหาเชือกอยู่
เพราะว่า
ก็บอกให้ลุงพันธุ์ไปหาเชือกกับลุงเราจะเอาอะไรมัดอ่ะ
ไป ด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวหา
ก็รอลุงพันธุ์หาเชือกมาก่อน
ไอ้เชือกฟางนะที่เราก็นะมันไม่มีบอก
อ๋อลุงบอกไปเถอะคงคิดเราอ่านไลฟ์สดอยู่ รอลุงพันธุ์อยู่ลุง
คุณยายหนูนะคะ
แล้วลุงพันธุ์ไม่มา
คุณสันนิชากินข้าวด้วยจ้าหลายคนอร่อยค่ะ
มันมีอยู่เด้เนาะก็ฟางนะ
คุณจริงใจฟ้ามีตาสวัสดีค่ะลุงพันธุ์ถามลุงให้หน่อยเมื่อไหร่บ้านแอดมินจะเสร็จจ๊ะ
แอดทานตะวัน 999 นะคะฝากสนับสนุน ทีพีครีม
เดือนหน้าเหรอคะ
790 บาทเซรั่ม
บ้านแอดมินเหรอ
เชือกฟางก็ฟาง
890 เจลอาบน้ำ 279
ก็ จะบอกว่ามันก็มีงานด้วยไง
เจลล้างหน้า 259
FC แอดมินอย่างน้อยก็ที่ไอ้นี่คิดส่วนตัวนะ
ซีบัคทอนพาร์ทเบต้าคูแคน 590 ทีพีคอฟฟี่
อย่างแอดเต๋อกับแอดวิวนั่นน่ะที่เขามาอยู่นี่แล้วก็โอเคถ้าอย่างแอดมินอันนั้นก็คือ ยังอยู่กกอกอยู่ก็
320 ทีพีโกโก้
อาจจะ แต่ถ้าลุงมีเวลากันก็จะทำให้ FC เพราะว่า
390 เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ 350
มันเป็นช่วงที่
นะไป
เสื้อคอปกแขน
ว่า มันต้องมีคนช่วยด้วย
เดี๋ยวเราไปหาไอ้นั่นให้แม่
ยาว
มันก็เหลือ
ออฟด้วย
599 คอปกแขนสั้น
อีกนิดเดียวแล้วลุงเนาะบ้านแอดมินแล้วเนาะ มีคนบอกว่า
499 สั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่กันนะคะ
ถามลุงหน่อย ว่าไหนบ้านแอดมินจะเสร็จ จ๊ะเดือนหน้าเหรอคะอะไรประมาณนั้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราต้องนะคะ
หลังไหนหลังที่สองบอก
ต้องซื้อสำรองไว้ค่ะแม่ออฟนะคะ
หลังที่สองมั้งเพราะหลังแรกก็อยู่ได้แล้วหลังที่สองก็
ลุง
ถ้าเห็นเก็บไว้
ถ้า
ตัดผม
ให้
เรามีงาน
หล่อ
ด้วยเด้อจ้า
อื่นก็
จังแม่ด
จ้า
เราอยู่ไปก่อน
าป้า
จะเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ
แล้วลุงเพราะว่าไอ้รถเราก็ทำ
ขนาด FC ก็ยังบอกว่าลุงตัดผมหล่อแม่ดา
เดี๋ยวจะไปหาดูเดี๋ยวจะไ
ถ้ามีเวลาว่าง
ก็ลืมเบิงนะคะว่าคุณลุงตัดผม
ปมัดตะเกียงก่อน
สอง
นะ
นะคะกลัวล้มเนาะเพราะว่าเราลมมันแรงนะคะอยู่ที่นี่
ก็เหลือ กระเบื้องกับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางนั้นพอดี
ฝาแล้วก็เสร็จแล้ววันเดียวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็จะไปหานะคะแม่ออฟ
วันเดียวก็เสร็จแล้วก็อยู่ได้แล้ว
ถ้าเห็นก็จะเก็บไว้ให้อยู่เนาะ
พี่แอนนี่นะคะ
คุณลุงหล่อจริงๆนะนี่ดูดีๆนะ
เจ้ยนะ โอ้โหแม่ดาก็ชมตลอดเลยลุง
แค่คุณลุงไปกกอกมานะ
ตอนนี้
ก็
คะหล่อ
อะไร
อมยิ้มฮะ
จริงๆด้วย
ตอนนี้แอดมินก็เพิ่งกลับ โอ้สุกร์หน้าเนอะเข้ามา
คุณอะไรเนาะคุณ JUI คุณ อ่านอะไรเนาะ
อยู่ใส่แล้วเนาะแม่ออฟตอนยางมานี่
คุณจุ้ย คุณจุ๋ย
โอ้จักรยานนี่ก็มาตรฐาน
ดูลุงพันธุ์เราเชือกมาเต็มคันรถ
คุณอำนวยนะคุณ
แอดมินทานตะวัน
เอาฟังเอามีดมาให้เนี่ย
เจอกันแอดล้อคิดถึงเมื่อกี้เนาะ
ตัดฟังให้มา
เอากันไกลดิ
พี่รู้สึกเจ้ยนะคะพี่ยง
กันไกลก็ได้อะไรก็ได้ที่มันตัดได้
คุณจุ
มันกันไกลปะ
คุณ
นี่ไงกันไกล
เกมบอลป้าป้า
เห็นบ่
อร่อย
อร่อยมาก
สายตัดแม่ออฟ
อ๋อ
จักรยานไปบ่ตัวนี้
คุณสำเนาสวัสดีแอด สวัสดีค่ะน้องสาวคนสวย
ก็ได้จักรยานไปบ่ได้
จักรยานแม่พี
น้องพลอย
เอาไฟไปนั่งบ่
เจ้าจะเอารถไปเหรอ
ไปขี่จักรยานเพื่อนนี่แหละไป
โอ้
คุณลุงเจ้ากินแล้วบ่
แล้วอันนี้ก็เดินไปเหรอเรา
เราก็เดินไปแล้วเราก็มี
ไป
แม่น้ำน่ะไม่เย็นเลย
เอามาได้ไหมกันไกลมีดนะ
นี่ไงเดี๋ยวถือไปแล้วค่ะ
ไม่เย็นพี่บอสน้ำก็ดี
ไป
เอาไกลหมด
เอาโทรศัพท์ไปได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาไปเอาไปขอบคุณนะคะขอบคุณ FC นะคะ
มีคนบอกให้เจ้าขึ้นไลฟ์สดกับลุงพันธุ์
เจอกันใหม่
มันไม่รู้ใครเอาไป
คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ ทำไมเดี๋ยว